สวัสดีครับทุกท่านกันอีกเช่นเคยอยู่กับแม็กอีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้อยู่กับแบบที่มีชื่อว่า Grand Pirate นั่นเอง ก่อนนี้ว่าเปลี่ยน map กันหน่อย ก็ไปตันแล้วเรียบร้อย วันนี้จะมาสรุปอัปเดตของเกม map แบบนี้นะ ก่อนเข้าเรื่อง ผมก็ได้สร้าง Discord นะสำหรับใครที่ถามว่า ติดต่อพี่ได้ทางไหนแบบจะคุยอะไรพวกเนี้ยจะคุยอะไร ก็พี่สร้าง Discord แล้วนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ด้านล่าง โอเคนะ ก็อย่าลืมอ่านกฎกันด้วยล่ะ มีกฎนะฮะในดิส มาเริ่มกัน อัปเดตใหม่นะครับ ก็จะมีเกาะใหม่นี่ เกาะใหม่นะครับ เลเวลตันที่ 500 แล้วก็ stat นะครับ จะตันอยู่ที่ 500 เหมือนกันนะ ก็จะมีผลใหม่ เป็นผลยางนะครับ เป็นผลยาง ผลยางจะเป็นผลระดับ Legendary มีทั้งหมด 4 skill มีการแปลงร่างเป็นเกียร์ 2 มี Gatling มีต่อยทำมีอะไรวะ ปืนอะ pistol นะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งไม่รู้ skill อะไร ลืม ก็จะมีบอสใหม่ บอสใหม่จะเป็นบอสอารองนะครับ เกิดตรงนี้ เดี๋ยวนะ บอสอารองนะครับ จะเกิดตรงนี้ บอสอารองจะ drop เป็นดาบนะ ดาบ ซึ่งผมยังไม่ได้นะ เนื่องจากยังไม่เจอ ยังไม่เห็นมันเกิดเลยนะ แอดมินบอกว่าจะเกิดในนี้นะ นี่ในนี้นี่ ไปดูในเทลโลมา จะบอกว่าเกิดในนี้นะ แล้วก็อะไรจ้ะ คาเต้ลูกเงือกนี่ อันนี้ เดี๋ยวพาไปซื้อ คาเต้ลูกเงือกครับ จะเป็นfighting style ใหม่นะ damage แรง ราคา 62,000 นะในการซื้อ เลเวลที่ต้องการนะ คือเลเวล410 15 หรือ 25 นี่แหละ ถ้าไม่ผิดอ่ะ เนี่ย ตัวนี้เลย ก็จะยืนอยู่นี้นะ ตัวนี้ ก็เป็นจินเบนะ ยืนขายอยู่ แล้วก็มีการ nerf นะครับ nerf ของ damage fighting style นะ fighting style จะเป็นการ nerf ของขาดำ skill C ของขาดำนะครับ จะโดน nerf damage จาก damage 400 เหลือประมาณแค่ 90 กว่า 90 กว่าๆนะ ถ้าเปิดหาคีย์ตอนนั้นอะไรวะไอ้ค่าหมัดผม 400 นะ ก็ damage ประมาณนั้น ถ้า 500 ก็ประมาณ 100 นะฮะ โดน nerf หนักมากจาก damage จากตีที่400มา ก็ผมจะมารีวิวเจ้านี่ด้วย คาเต้นุกเงือกนะฮะ ส่วนผลปีศาจนะผลยางอ่ะ อาจจะหาไม่ได้เนื่องจาก ในโทรศัพท์มันเล่นยากนะ และฟาร์มตังค์ยากอ่ะ ขออภัยด้วยนะ ก็ถ้าใครมีรหัสผลยางนะ ก็สามารถเอาพี่รีวิวได้นะฮะ เดี๋ยวพี่ให้เครดิตด้วยนะ สามารถให้ใน Discord ตอนนี้สร้าง Discord ไปแล้วเรียบร้อย ก็ตอนนี้ Discord ก็ยังไม่มีกิจกรรมเลยนะ มีแค่กิจกรรม มอบยศ ยศส่วนตัว แบบยศของตัวเองนะ มาดูกัน แล้วก่อน skill แรกนะจะเป็นการ skill ปล่อยน้ำอันนี้ไป damage 700นะ แรงนะ ผมว่าแรง แรงเลยแหละ skill ต่อไปเอ้ยเดี๋ยว skill Z กดให้ดูรอบ damage อยู่ที่702นะครับ บวกกับนี่นะ บวกกับไอ้หน้ากากของ อะไรไอ้บอสขวานนะ บวก damage 5%นะ skill ต่อไปนะ skill 2จะเป็น skill รวบ รวบสิ นี่รวบแบบนี้ มันนั่นแหละขออภัยด้วย เป็นการรวบนะ ส่วน skill สุดท้ายจะเป็นการแบบบ่อนะ ปล่อยน้ำใหม่ นี่ ถามว่าแรงนะ แรงนะ ผมว่า PVP พอได้เลย โอ้แรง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  ขออภัยด้วยมันแหละ ขอเปลี่ยนเป็นปรับ low graphic แบบ อันนี้ skill Z รีวิวอีกทีหนึ่ง อันนี้ลื่นละ นี่นะฮะ ก็มานี้นะ สำหรับคาเต้นุ่นเนี่ย ถามว่าฟาร์มดีไหมก็ฟาร์มดีนะฮะ ดีแหละสำหรับเกาะใหม่นะ ให้เรารวบเทคนิคการฟาร์มก็ให้รวบมอนนะ นี่ <coughs> สำหรับปีศาจนะครับ พี่ไม่มีผลปีศาจนะ ไม่ใช้เดี๋ยวเปิดดู ก็ฟาร์มนี้เลย ที่ใช้ระเบิดแหละ แต่มันฟาร์มไม่ได้เลย รีผลไปแล้ว อ่ะ ก็อัปเดตใหม่ก็มีมานี้นะครับ มีผลยาง มี การ nerf การ buff แล้วก็อาวุธใหม่ เป็น ดาบ ของไออารองนะฮะ ก็ สามารถตีกันได้นะ พี่ไม่เคยเจอบอสอาลองเหมือนกัน เอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ อย่าลืมเข้าดิสกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย